สวัสดีนะครับเพื่อนคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องแขนงในทุเรียนแบบครบๆจบๆให้เพื่อนฟังนะครับแปลงนี้คือทุเรียนอายุ3ปี10เดือนที่จะผลผลิตในปีนี้เนาะนะครับก็จะพูดให้ทั้งเรื่องของแขนงในทุเรียนในทุเรียนที่จะผลผลิตและแขนงในทุเรียนของทุเรียน ตั้งแต่ปลูกถึง4ปีนะครับคือก่อนที่เราจะเอาผลผลิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแบบครบๆเลยก่อนอื่นเพื่อนดูการเติบโตก่อนนะครับจะได้คลอไปและจะได้เข้าใจภาพรวมพื้นฐานของแปลงนี้นะครับแล้วก็จะได้เข้าใจคนที่จะมาอธิบายในคลิปนี้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับทุเรียนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือทุเรียนอายุ3ปี10เดือนปลูกจากกิ่งข้าง110บาทประมาณนี้นะครับ130แปลงเนี้ยมันปลูกจากกิ่ง 1,300 ไซส์เนาะ100 120 130ประมาณเนี้ยนะครับคือเราไปซื้อที่ร้านแล้วมันไม่หมดมันหมดนะครับไซส์130มันหมดก็เลยเลือกค่ากันมาประมาณนี้นะครับนิดเดียวนะครับ เช็คกล้องนิดนึงอ่ะการเติบโตนะครับเพื่อน3ปี10เดือนก็จะเอาผลผลิต และลงสารในปีนี้แหละนะครับคือทำสารด้วย เพื่อดูการเติบโตนะครับนี่นะครับดูสักหน่อยนึงเพื่อนคงพอมองภาพออกเนาะเราดูจากใบดูจากทรงพุ่มนะครับเทียบจากต้นนี้ต้นอื่นก็ใกล้เคียงกันเนาะเพื่อนจะได้รู้ว่าภาพรวมของแปลงนี้เป็นยังไงนะครับ และองค์ความรู้ที่ผมเอามาถ่ายทอดได้จากคนที่ทำทุเรียนได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็อนุมานได้ถูกต้องเนาะนะครับ อ่ะดูนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวล็อกตรงนี้นิดนึงอ่ะทีนี้ เพื่อนสังเกตเข้าไปเห็นแขนงในทุเรียนไหมนะครับเดี๋ยวเรา พูดที่ต้นนี้ต้นนี้แขนงเยอะจัดนะครับกิ่งใหญ่ด้วย เหมาะกับการทำลูกมากนะสำหรับต้นนี้อ่ะเพื่อนดูนะครับเดี๋ยวเราดูตั้งแต่ ล่างยันบนเลย เท้าฟาร์มหน่อยหนึ่งนะครับแปลงนี้มันปลูกจากดินก้นบ่อเนาะเป็นดินทรายนะขุดทรายขุดดินออกมาแล้วก็มาโปะปลูกนะครับเป็นที่ต่ำนะครับตรงนู้นเป็นคลองส่งน้ำนะครับ แปลงนี้น้ำแห้งยากนะครับเพราะเป็นคลองส่งน้ำ จากเขื่อนใหญ่นะครับแต่เรามีบ่อในพื้นที่ตัวเองเพื่อประสิทธิภาพในการวางปั๊มนะครับผมทำงานด้านระบบน้ำนะครับรับจ้างออกแบบระบบน้ำนะครับน้ำที่ใช้น้อยมากนะครับและทุเรียนเติบดีอย่างนี้เลยนะใครสนใจเรื่องงานระบบน้ำเพื่อนๆทักมาสอบถามจ้างงานผมเลยนะ อย่าชะลอชะลีนะครับผมบอกให้แปลงนี้จุดเด่นเลยนะครับให้น้ำน้อยเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมมายิงรีโมทปั๊บกลับคือเสร็จแล้วนะครับทุเรียน130ต้นทำเองคนเดียวนะครับผมมีทุเรียนราวๆ600ต้นทำเองคนเดียวให้น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ บริหารจัดการแต่ว่าอย่างพ่นยาเนี่ยบางทีก็จ้างน้องเข้ามาพ่นนะครับ พ่นไม่ทันทำงานระบบน้ำเยอะช่วงนี้ ทีนี้ ค่าไฟไม่เกิน150บาทตั้งแต่ปลูกจนปัจจุบันเลยนะครับเพราะมันเป็นระบบน้ำที่ใช้น้ำน้อยที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับสวนทุเรียนและโตดีด้วยอย่างที่เห็นทีนี้เพื่อนๆมองไปจะเห็นแขนงในทุเรียนนะครับแขนงในทุเรียนเดี๋ยวเราเริ่มที่แบ่งเป็นทุเรียนเล็กก่อนนะครับทุเรียนตั้งแต่ปลูก 1-4 ปีเนี่ยแขนงในทุเรียน ไม่มีประโยชน์นะครับประโยชน์น้อยความจริงแขนงในทุเรียนเนี่ยมันประโยชน์น้อยอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่เรามองตั้งแต่ทุเรียนตั้งแต่ปลูก 1-4 ปีเนี่ย เรามองด้วยฟาร์ม หลักธรรมชาตินะครับใบพืชเหมือนแผงโซลาร์เซลล์เนาะต้องโดนแดดเท่านั้นถึงจะปรุงอาหารได้ถึงจะมีประโยชน์ใบคุณจะใหญ่แค่ไหนนะครับถ้าไม่ทำงานก็คือกินฟรีนะครับหลักการคือแบบนี้สมัยประถมมาสอนกันมาแบบนี้เลยแขนงในทุเรียนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูนิดนึง ที่ต้องตั้งห่างเพื่อจะได้เห็นไซส์ต้นเนาะนะครับทีนี้เราเห็นไซส์กันไปแล้วนะครับเราเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อนเห็นไหมข้างในมีแต่แขนง แล้วจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ใบมันจะใหญ่สมบูรณ์กว่าใบนอกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันกินอย่างเดียวเพื่อนเหมือนคนเราอะอยู่ในครอบครัวเดียวกันอะ พี่น้องเราไปทำงานตากแดดเจอแมลงนู่นนี่นั่นพอจะได้เงินเข้ามาไอ้นี่มันนอนกินบ้านอย่างเดียวตัวขาวจ้อยนะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนสมบูรณ์ลวกเลิกก็ไม่ป่วยเขาแบบนี้แขนงในทุเรียนคือแบบนั้นเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปดูเนาะ ในกรณีของตอนนี้พูดถึงในกรณีของทุเรียนเล็กก่อนหรือข้อเสียของมันก่อนนะครับเดี๋ยวข้อดีผมจะพูดให้ฟังมีข้อดีน้อยแต่มีนะครับใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับทีนี้เพื่อดูใบนอก ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับใบนี้ก็เป็นใบแรกนะครับเดี๋ยวรอใบนี้แก่รออีกใบหนึ่งลงสารเนาะนะครับทีนี้เพื่อนเข้าไปดูแขนงในทุเรียน สีสะอาดจ้อยดูความใหญ่มันเห็นไหม เนี่ยแขนงในอยู่ในร่ม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย สมบูรณ์ไหมไอ้พวกนี้มันสมบูรณ์เพื่อนทำไมมันสมบูรณ์สวยแตกออกมาเนี่ยดูมันแตกเป็นกระโดงนะ เห็นไหม ทำไมมันสมบูรณ์ก็อย่างที่ผมบอกนะครับกินฟรีอย่างเดียวเพื่อนไม่เคยทำงานไม่เคยออกแดดไม่เคยเจออะไรเลย นี่เห็นไหมดูมัน ความสมบูรณ์ของมัน นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยหลักการคิดตั้งแต่ทุเรียนปลูกใหม่นะครับตั้งแต่ปลูกถึงเก็บผลผลิตเนี่ยเรามองแค่ว่ามันกินฟรีมันไม่โดนแดดเราแต่งออกอย่างเดียวนะครับเพื่อนแต่งออกอย่างเดียว ดูเนาะเห็นไหม สรุปนะครับทุเรียน 1-4 ปีแขนงในทุเรียน เรามองว่ามันกินฟรีมันไม่โดนแดดเราแต่งออกอย่างเดียวจบเห็นไหมง่ายไหมเพื่อน ง่ายทำทุเรียนในสไตล์ต้นสมภพง่ายมากนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้จบสำหรับทุเรียน เล็กแหละนะครับ ทีนี้เรามามองที่ทุเรียนเอาผลผลิตว่าง แขนงในไม่มีข้อดีเลยใช่ไหมไม่ใช่นะครับมีเหมือนกันนะครับเวลาที่เราทำทุเรียนเอาผลผลิตเนี่ย ใบ1ใบ2ใบ3เราต้องการให้มันออกใกล้เคียงกันนะข้อดีคือถ้าใบออกใกล้เคียงกันดอกมันจะออกใกล้เคียงกันถ้าดอกออกใกล้เคียงกันผลมันจะเก็บผลผลิตใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นการทำงานมันจะง่ายนะครับเวลาที่พ่อค้ามาไม่กี่รุ่นก็เสร็จนะครับแล้วมันดี นอกเหนือจากนี้คือถ้ามุดใบเราออกพร้อมกันเนี่ยเวลาเราพ่นยาเนาะใบปลีออกมาพ่นทั้งแปลง ผ่านไปอีก 7-10 วันพ่นอีกผ่านไป 7-10 วันพ่นปั๊บจบเลย 3-4 เดือนจบแค่นี้นะครับแต่ถ้าใบเราออกไปพร้อมกันทั้งแปลงเพื่อนๆนึกเนาะโซนนี้ปลีออกมาก็ต้องพ่นยาโซนหลังมาปลีตามกัน20 วันก็ต้องไปพ่นข้างหลัง อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะทำงานไม่รู้จักเสร็จเนาะนี่คือข้อดีนะครับทีนี้ถามว่าวิธีการกระตุ้นให้แตกทุเรียนแตกใบเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับมีหลายวิธีแต่วิธีกลหรือวิธีทางธรรมชาติที่ดีที่สุดคือการแต่งกิ่งนะครับหลักการของไซโตไคนินและออกซินนะครับ ใครสนใจไปหาต่อใน YouTube นะครับแต่ผมจะอธิบายรวบๆว่านะครับยิ่งแต่งกิ่ง ใบพืชยิ่งแตกเป็นเหมือนกันทุกพืชนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงสังเกตเห็นว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หรือกูรูอาจารย์หลายๆท่านในทุเรียนเล็กเนาะเขาชอบโชว์การแต่งกิ่งนะพอแต่งปั๊บมันก็จะออกมาสวยคุณเก็บใบให้ดีเดี๋ยวมันจะเต็มครึ้มแล้วการแต่งกิ่งเนี่ยมันจะสามารถเลือกกิ่งที่ไม่มีคุณภาพออกไปนะครับในทุเรียนเล็กนะครับมันจะทำให้ทรงต้นเราสวยการแตกใบไวนะครับเห็นไหมนะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็รู้ว่าวิธีกลที่จะทำให้ทุเรียนแตกใบได้ดีเนี่ยคือการแต่งกิ่งแต่นะครับเมื่อเป็นทุเรียนเอาผลผลิตเนี่ยเมื่อเราทำใบหนึ่งเสร็จปั๊บเนี่ยตอนนี้ทำใบหนึ่งถามว่าเราอยากให้ใบ2ออกพร้อมกันเราไปแต่งกิ่ง ได้ไหมไม่ได้นะเพื่อนเพราะใบพวกนี้เราต้องการเก็บไว้ทั้งฤดูกาลนะครับเพื่อให้เขาใช้เลี้ยงผลผลิตคือใบเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปจนเกือบจบเลยจบฤดูกาลเลยใครทุเรียนใบหนาใบใหญ่เลี้ยงลูกเก่งนะครับใครทุเรียนใบน้อย เลี้ยงลูกได้น้อยนะครับเพื่อนถ้าฝืนเลี้ยงลูกเยอะ ก็เหมือนกับทำงานเราใช้งานเขาหนักเกินไปปีฤดูกาลที่ต่อไปอ่ะ ต้นมันจะโทรมมันจะฟื้นได้ยากเห็นไหมเพื่อนถ้าฟื้นก็ต้องใช้ปุ๋ยยาที่มัน หนักและทีอย่างเงี้ยต้นทุนจะสูงเพราะฉะนั้นการทำงานที่สมดุลดีที่สุดวิธีกลที่ดีที่สุดในการทำให้ทุเรียนแตกใบพร้อมกันคือการแต่งกิ่งดังนั้นเราจะแต่งแขนงแทนนะครับเห็นไหม นี่เพื่อนๆเป็นเคล็ดลับนิดเดียวนะครับเมื่อใบหนึ่งได้มาเต็มปั๊บคุณปล่อยแขนงไว้ก่อนนะครับปล่อยแขนงไว้ก่อนเดี๋ยวพอเลี้ยงไปเรื่อยพอใบ2เราต้องการให้มันแตกพร้อมกันเนี่ยนอกจาก สารอาหารที่เราจะเติมไปเพื่อจะช่วยกระตุ้นให้เขาแตกเนี่ย หลักการคือแต่งกิ่งแต่งแขนงนะเพื่อนอย่างเช่นใบนี้นะครับเดี๋ยวผมประเมินว่าอีกสัก20 วันอีก10วันเขาจะแก่อีก20วันเขาก็จะพักตัวแล้วก็จะเริ่มแตกใบออกมาซึ่งภายในช่วง20วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คนเข้ามาแต่งแขนงทั้งหมดนะครับเพื่อกระตุ้นด้วยให้ทุกอย่างมันรวบกันเช่นต้นนี้พร้อมแล้วต้นข้างหลังยังไม่พร้อมให้ทุกอย่างมันให้ฮอร์โมนเขาเคลื่อนเดินมาใกล้เคียงกันนะครับแล้วเราก็พ่นกระตุ้นนะครับด้วยพวก ธาตุอาหารตัวที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับมีข้อดีคือกระตุ้นการแตกใบนะครับมี3ตัว700 บาทนะครับทุเรียนเล็กที่เห็นโตเร็วเนี่ยเพราะว่าใช้วิธีการกระตุ้นการแตกใบเรื่อยๆและเก็บใบให้ได้นะครับ ทีนี้เพื่อรู้แล้วเนาะวิธีกลวิธีการใช้ประโยชน์ใบหนึ่งปล่อยแขนงไปนะครับ ถามว่าสมมติใบหนึ่งแตกออกมาโลกๆเนี่ยแล้วแต่งไปเลยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากเขาเลยได้นะครับเราก็เสีย ค่าแรงการแต่งเหมือนกันเสียเวลาในการแต่งเหมือนกันแต่แค่รอเวลาจะมีประโยชน์ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการกระตุ้นการแตกใบนะครับทีนี้เพื่อนเห็นแล้วทีนี้ เรามองอีกนะครับมองให้ลึกลงไปอีกสมมุติว่าใบนี้แก่นะครับเราแต่งแขนงปุ๊บเรียบร้อยแล้วโล่งแล้วข้างในกระตุ้นพ่นธาตุอาหาร3ตัวนะครับกระตุ้นให้เขาแตกออกมาใบก็แตกออกมาใกล้เคียงกันทั้งแปลงตึ๊ด เมื่อใบแตกปั๊บสิ่งที่ตามมาใบทุเรียนเนี่ยเวลาแตกจะแตกจากปลายยอดปลายกิ่งนะครับคือแตกจากข้างบนก่อนนู่น นะครับ แล้วค่อยลามลงมาแตกปั๊บเสร็จปั๊บแขนงในก็จะแตกด้วย ดังนั้นเราต้องเสียค่าแรงในการแต่งแขนงในอีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแต่ตรงนี้ ถ้าเขาแตกออกมาเลยเราแต่ง ได้ไหมได้แต่ก็เสียฟรีอีกนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับอันนี้เป็นหลักการเนาะตาใบ ตาแขนงเนี่ยกับตาดอกเป็นตาเดียวกันนะครับเวลาเราแต่งแขนงก็ต้องแต่งแบบพิถีพิถันนิดนึงนะครับเผื่อในอนาคตมันจะเป็นตาดอกนะครับได้มันเป็นตาเดียวกัน <coughs> ทีนี้ในใบ1บอกไปแล้วนะครับในใบ2ใบสุดท้ายที่อยากผลผลิตเราจะใช้ประโยชน์จากแขนงยังไงนะครับเพราะว่าใบ2เนี่ยเราไม่ต้องการให้ทุเรียนแตกใบแล้วเราต้องการดอกนะครับแต่เราจะใช้ประโยชน์จากมันได้ไหมหรือจะต้องแต่งฟรีๆไปผมก็มีวิธีนะครับคือวิธีแบบนี้จะนำเสนอให้คือสมมติในกรณีที่ใครลงสารเนี่ยเราจะต้องพอใบ2ปลีออกมาหรือใบสุดท้ายที่เราจะเอาผลผลิตเนี่ยปลีออกมานะครับ เราจะเริ่มปรับ CA ratio หรือสะสมอาหารณตอนนี้นะครับก็ทางดินใส่อะไร824ทางใบพ่นอะไร0 5 2 3 4หลักง่ายๆทีปริมาณน้อยแต่ทีนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงใบระยะลงสารเราลงสารเสร็จปั๊บเราจะไม่ทำอะไรแล้วเพราะการลงสารคือหยุดให้เขา รับ อาหารรับน้ำเพื่อสร้างความเครียดนะครับเป็นกระบวนการหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นการลงสารแพคโคเนี่ยเหมือนปิดปากปิดจมูกนะครับอาจารย์โกศลสอนไว้แบบนี้เนาะขออ้างอิงถึงอาจารย์หน่อยก็เหมือน ให้เขาลากตีปมงดรับน้ำรับอาหารนะครับ เขาก็จะหยุดเขาเรียกอะไรชะงักการเจริญเติบโตหน่อยหนึ่งอะเพื่อนๆแล้วมันจะเครียดต้นไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับหลังลงสารเราจะไม่พ่นอะไรเข้าไปแล้วเพราะเรารู้ว่าเราต้องการให้เขาหยุด นะครับ สมมติว่าใครลงสารแล้วไปพ่นสะสมเนี่ยมันก็ มันแปลกๆไหมเพื่อนต้องการให้หยุดแต่ไปเติม มันก็ไม่ใช่เรื่องมันเสียฟรีเพราะฉะนั้น ถ้าจะลงสาร จะ เติมหรือจะปรับ CA ratio หรือจะใส่ปุ๋ยทางใบให้ใส่ก่อนลงสารเมื่อลงสารเสร็จปั๊บหลังจากมีเวลา15วันสารจะออกฤทธิ์เต็มที่เนาะภายใน15วันเนี่ยให้เราแต่งแขนงในช่วยเพราะอะไรเพื่อน เวลาที่เราพ่น0 5 2 3 4ไปในกรณีที่ ใบปีออกมาเสร็จปั๊บพอใบเพสลัดเราลงสารเนี่ยก่อนที่จะลงสารในช่วงนี้เราจะต้องเริ่มสะสมอาหารไปเรื่อยๆเนาะทุก10วันนะครับโดยขึ้น แล้วแต่สูตรใครนะครับแต่โดยส่วนใหญ่พื้นฐานก็จะเป็น0 5 2 3 4นะครับเป็นปุ๋ยกลางท้ายสูงทางใบเนาะขึ้นไปปั๊บปั๊บปั๊บเมื่อมันสร้างแป้งน้ำตาลมันจะสะสมอาหารตรงนี้เป็นหลักสำคัญนะครับตัวใบตัวแขนงเนี่ย มันก็จะดึงไปใช้เหมือนกันเพราะตัวเองต้องโตต้องแตกอาหารก็จะถูกดึงจากใบด้านนอกเข้าไปเพื่อเลี้ยงแขนงนะครับ ก่อนที่สารจะออกฤทธิ์นะครับหลังลงไป15วันเราแต่งแขนงให้เรียบร้อย อาหารที่ถูกดึงไปค้างอยู่ที่ไหนเพื่อน ท้องกิ่งอาหารตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่ ต้นไม้จะใช้ออกดอกในกรณีที่เขาเครียดแล้วเพื่อนเห็นไหมวิธีคิดนิดเดียวนะครับ วิธีคิดนิดเดียวเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้มันเป็นการทำงานตามช่วงเวลาหลายๆคนฟังงงแต่เพื่อนลองนึกตามนะครับมันจะเป็น step ของมันนะครับ สารแพคโคมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ชะลอการเจริญเติบโตนะครับลงไปแล้วนะครับออกฤทธิ์ที่15วันเพราะฉะนั้นหลังลงสารไปแล้วเนี่ย15วันเนี่ยเลย15วันไปแล้วไม่ควรที่จะเติมอะไรไปทั้งสิ้นแม้แต่การสะสมอาหารก็ไม่ควรเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้เขาหยุดกินแต่เราไปเติมมันค้านกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นนะครับถ้ารู้อย่างนี้แล้วควรจะเติมทุกอย่างอยากเติมอะไรคุณไปเติม ก่อนลงสารหรือ หลังลงสารแล้วไม่ควรเกิน15วันเพราะสารยังออกฤทธิ์ไม่เต็มที่เนาะนะครับแต่จะให้ดีควรจัดการให้เรียบร้อยก่อนลงสารนะครับก็คือตั้งแต่ปริมานะครับใบทุเรียนเนี่ยผมจะขยายความนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนจะเริ่มงง ใบทุเรียนเนี่ย เมื่อปริออกมาแล้วเนี่ยจะมีเวลา ให้เขากลางสัก7วันนะครับอีก7วันจากกลางก็เริ่มขยายตัวนะครับราวๆ14วันนะครับเมื่อไอ้ตรง14วันนี่แหละนะครับที่เราจะเริ่มลงสารคือใบเพสลาดกลางแก่นะครับเพราะมันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรรับสารได้เต็มที่นะครับแล้วจากวันนี้จากวันที่ลงสารนับไป15วันเขาจะออกฤทธิ์รากตีปมนะครับจากลงสารไป15วันเนี่ย ทุเรียนยังมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับกินนู่นนี่นั่นได้ปกติเมื่อรากตีปมแล้วทุกอย่างจะค่อยๆหยุดลงนะครับณตอนนี้แหละเราจะรออากาศเพื่อ อดน้ำนะครับกระตุ้น ให้เขาออกดอกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการลงสารถ้าเรามองให้ลึกเนี่ยการลงสารไม่ใช่ทำให้ออกดอกนะเพื่อนนะแต่มันคือหนึ่งในกระบวนการทำให้เขาเรียกอะไรสร้างความเครียดหรือเตรียมความพร้อมของต้นนะครับเพราะอะไรเพื่อนๆทำไมต้องลงสารเพราะว่าเราต้องการทำทุเรียนออกก่อนเนี่ยหมายถึงเราทำดอกในช่วงที่ยังมีฝนอยู่นะครับถ้าเราไล่เรียงเป็น step เนี่ยเราจะเข้าใจเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเผื่อไปอีกนิดนึงนะครับการลงสารเนี่ยจะมีผลหรือมีความสำคัญหรือทำให้ทุเรียน ทำทุเรียนในช่วงที่ยังมีฝนอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ฤดูกาลด้วย ถอนกลับไปเพื่อนจะมองออกนะครับฤดูกาลถ้าเป็นภาคตะวันออกมี3ฤดูเนาะมี3ฤดูเนาะนะครับฤดูฝน ฤดูหนาวฤดูร้อนนะครับพฤติกรรมของทุเรียนเกี่ยวข้องกับ3ฤดูนี้นะครับฤดูร้อนฤดูฝนทุเรียนทำอะไรครับ แตกใบนะครับย่างเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำๆก็คือเดือนพฤษภาเดือน6ไทยนะครับคือเดือนพฤษภาฝนเริ่มตกปั๊บทุเรียนจะสร้างชั้นใบนู่นนี่นั่นไปนะครับเมื่อฝน ลดน้อยลงลมหนาวเข้ามาแทนทุเรียนจะเริ่มพักตัวนะครับหยุดการเจริญเติบโตฝนน้อยแล้วนี่นะครับเริ่ม หยุดการเจริญเติบโตปั๊บก็สร้างแป้งและน้ำตาลในต้นนะครับสะสมอาหารนี่คือกระบวนการสะสมอาหารเพราะฉะนั้นฝนนะครับฝนน้อยลงเข้าสู่ฤดูหนาวทุเรียนพักตัวนะครับเมื่อมีลมโยกปื๊ดปาดปื๊ดปาดเครียดนะครับประกอบกับได้น้ำน้อยลงนะครับเขาจะเริ่มออกดอกนะครับเห็นไหม สอดคล้องกับฤดูกาลไหมฝนเข้ามาเกี่ยว ฝนน้อยลงนะครับเข้าหนาวทุเรียนถึงจะออกดอกทุเรียนตามธรรมชาตินะเพื่อนเมื่อทุเรียนออกดอกเสร็จปั๊บนะครับก็จะติดผลในหน้าร้อนเราจึงเห็นว่าเราจะมาเที่ยว ระยองตอนไหนตอนปิดเทอมเพื่อนฤดูร้อนเห็นไหมนะครับเมื่อฤดูร้อน ได้ผลแล้วเนี่ยมันก็จะตกลงมาสู่ดินรออะไรเพื่อนฝนในฤดูกาลต่อไปเนี่ยเพื่อนเห็นพฤติกรรมของเขาไหมนะครับมันจะวนอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับ การทำดอกไม่ชอบฝนเพราะดอกมันจะออกหน้าหนาวเห็นไหมเห็นไหมนะครับดังนั้นนะครับเราต้องการผลผลิตที่ออกก่อนคือเราต้องไปทำดอกตอนที่ยังหมดฝนไม่จริงหรือยังมีฝนอยู่สารไมโครมีหน้าที่อะไรสู้กับฝน ปุ๋ย0 5 2 3 4ทางใบมีหน้าที่อะไรสู้กับฝน ปุ๋ยทางดินกลางท้ายสูง8 24 24มีหน้าที่อะไร สู้กับฝนนะครับโอเคนะเพื่อนนะถ้าเรามองแบบเป็นสายสัมพันธ์กันหรือมองเป็นกระบวนการเพื่อนจะพอมองออกเนาะทุกอย่างนะครับคนที่เขาคิดคนแรกอะ เราเนี่ยเลียนแบบจากคนที่คิดมาแล้วนะครับแต่คนที่เขาคิดคนแรกเนี่ยเขาเลียนแบบจากอะไรเลียนแบบจากฤดูกาลเลียนแบบจากธรรมชาติก็คือหลักการ3ฤดูแบบที่ผมบอกนะครับถ้าเราไล่เลียงดูเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับแล้วเราก็จะรู้ไปอีกอย่างหนึ่งว่า อยากให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีคุณต้องให้น้ำเพียงพอระบบน้ำมีส่วนสำคัญต้องติดเพราะว่าทุเรียนเติบโตตอนไหนตอนฝนนะครับน้ำน้อยปั๊บสะสมอาหารเลยเห็นไหมเพื่อนทุกอย่างมันสอดคล้องต้องกันนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติถ้าเราเรียนรู้ว่าการทำทุเรียน3ปี10เดือนให้ได้ไซส์เนี่ยโหยมันง่ายปุ๋ยน้อยน้ำน้อย ปุ๋ยน้อยน้ำน้อยแต่คุณต้องให้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คืออาชีพผมคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครต้องการวางระบบน้ำที่ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีใช้น้ำน้อยสุดๆแปลงนี้ทุเรียนอย่างนี้นะเพื่อนนะผมเคยโชว์ค่าไฟมาคลิปก่อนใครไปหาดูค่าไฟ ไม่เกิน120 บาทนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติด้วย มีปุ๋ยขายมียาขายนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีธาตุอาหารทางใบ1ชุด700 บาทมี3ตัวมีหน้าที่กระตุ้นการแตกใบเท่านั้นนะครับ แปลงนี้โตดีๆอย่างนี้ไม่มีการเติมปุ๋ยช่วยทางใบนะครับปุ๋ยทั้งหมดได้จากทางดินบางๆมียาป้องกันแมลงขาย1ชุด 1,895 บาทหลักการการทำใบที่ดีคือใบแตกออกมาอย่าให้ใบเสียด้วยอะไรครับยาป้องกันแมลงที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างดีใบปีใช้ยาอะไรนะครับผ่านไป14วันจากใบปีเป็นใบเพสลาดใช้ยาอะไรเมื่อใบเพสลาดผ่านไป14วันเป็นใบกลางแก่ใช้ยาอะไรยาจะถูกวนอย่างดีนะครับเพื่อนๆซื้อยาที่ผมแล้วจะไม่ต้องไปร้านยาอีกนะครับแบบนี้เนาะนะครับมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่ใช้กับทุเรียนเล็กนะครับจาก50โลผมเอามาแบ่งขายเพื่อนๆนะครับในกรณีที่ คนต้องการใช้ในภาคที่ไม่มีนะครับ มี หลายภาคของประเทศไทยที่ไม่มีพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่ใช้กับทุเรียนเล็กเนาะนะครับผมก็จะแนะนำเป็น 25.7 นะครับทีนี้ก็นึกว่าเอ๊ะผมก็แพ็คขายเพื่อนๆไปเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อถุงยางมาแล้วมาแบ่งขายนะครับบวกนิดหน่อยทีนี้ก็ งานวางระบบน้ำแปลงนี้นะครับหรือต้องการวางระบบน้ำแปลงนี้รับทั่วประเทศเนาะถ้าเป็นอยู่ในเขตอำเภอแกลงผมจะรับอยู่ที่เหมาเฉพาะค่าแรง 5,500 บาทไม่รวมค่าของไม่รวมอุปกรณ์นะครับ ค่าแมคโครก็ไม่รวมนะพวกนั้นเจ้าของสวนจ่ายตามจริงนะครับค่าท่อโดยประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาทนะครับถ้าสมมุติว่าพื้นที่สัก10ไร่เนี่ย 12,000 ถึง 15,000 บาทนี่ cover ค่าปั๊มด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่น้อยๆ3ไร่4ไร่เนี่ย 12,000 ถึง 15,000 ก็จะได้แต่ท่ออย่างเดียวไม่รวมค่าปั๊มเนาะนะครับเพราะส่วนต่างมันไม่มี คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ตอนนี้ผมมีช่องทางติดต่อต้นสมภพอยู่3ช่องทางนะครับ1คือช่องดำจุดประเด็นคลิปสั้นๆนะครับ ช่องฟ้าลงคลิปลงโพสต์ลงภาพพูดคุยกันได้ใต้เมนเลยและช่องแดงคืออันนี้พูดยาวๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพเนี่ยเพื่อนๆฟังมาเพื่อจะได้เรียนรู้ว่าการเรียนรู้หรือสิ่งที่ต้นสมภพบอกอะผมไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆใช้ปุ๋ยเทพยาเทพและทุเรียนตัวดีอันนี้ไม่ใช่เลยมันอยู่ที่การบริหารจัดการและองค์ความรู้ของเจ้าของสวนยิ่งคุณรู้มากคุณยิ่งทำเงินจากอาชีพนี้ได้มากแค่นั้นเองคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ